กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Redive นะครับแน่นอนทุกท่านหลังจากที่เราเล่นเกมมาถึงระดับหนึ่งเนี่ยทุกคนต้องมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์นะครับผมไม่พอคราฟของแน่นอนนะวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางนะครับผมว่าทำยังไงนะครับเราสามารถที่จะใช้ของคราฟเนี่ยได้อย่างคุ้มที่สุดนะ อย่างแรกเลยต้องขออธิบายเกี่ยวกับระบบของการคราฟของก่อนนะครับมาดูกันที่โหมดตัวละครนะครับแน่นอนนะครับผมเกมนี้เนี่ยอย่างแรกเลยนะเราต้องแบ่งตัวละครนะครับผมแต่ละประเภทก่อนนะโดยอย่างแรกเลยผมจะขอแบ่งเป็นประเภทของอาวุธที่ถือก่อนนะครับเกมนี้เนี่ยจะแบ่งอาวุธนะตามอาวุธที่ถือนะครับผมอย่างเช่นอ่ะดาบนะครับผมให้อยากรู้ว่าอาวุธตัวไหนนะครับผมให้เราดูลักษณะการถืออาวุธของเขาก็แล้วกันนะอ้างอิงได้เฉพาะ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นะครับผมอย่างเนี้ยอ่ะจีต้านะครับผมก็ถือท่านี้เขาจะเป็นลักษณะการถือของท่าดาบนะครับอาวุธดาบทั่วไปนะอ่าขวานนะครับผมก็จะเป็นลักษณะถือนะครับผมอ่าเอริโกะก็จะถือขวานแบบนี้นะครับอืม อ่าธนูนะครับผม นะอ่าอันนี้จะเป็นดาบใหญ่นะครับผมจะแตกต่างกันใช่ไหมครับผมเมื่อกี้จีต้าเนี่ยจะถือดาบตีลงมาข้างล่างนะแต่ถ้าเกิดดาบใหญ่นะครับผมจะถือมาข้างหน้านะครับผม อ่านี่คือดาบสองมือนะ อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าอ่ามิยาโกะเนี่ยเขาเป็นสายหอกนะครับผมแต่เขาถือท่าขวานนะครับผมอ่าดังนั้นเนี่ยก็ถึงได้บอกว่าอ้างอิงไม่ค่อยได้นะครับผมแต่ก็ส่วนใหญ่นี่ก็คือจะได้เยอะนะถ้าไม่นับมิยาโกะตัวเดียวนะครับผมตอนนี้ เรามาครับผมอ่าโมนิก้านะครับถ้าดาบถืออย่างนี้ก็คือดาบธรรมดานะครับ อ่าคูกะถ้าเกิดถืออย่างนี้เขาเรียกดาบมือเดียวนะครับผมอันนี้เป็นมีดสั้นนะอ่า ถัดมาครับผมอันนี้ก็คือคาถานะครับผมคาถาก็จะถือลักษณะนี้นะ อ่าเห็นไหมครับผมคาถาก็จะถือลักษณะนี้แคลก็เป็นนะครับอ่าอันนี้คือสายหอกนะครับผมสายหอกก็จะถือถือหอกอย่างนี้นะ นะครับผมอ่านี่ยุยก็จะถือเป็นคาถานะครับผมเปโกลินถือดาบสองมือดาบใหญ่นะครับอ่าลิมะนะครับผมจะถือดาบธรรมดานะครับ อ่าโคโคโร่นี่ก็จะถือหอกนะครับอันนี้คือลักษณะนะครับผมที่เราจะแยกประเภทนะ ดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดใครที่ใช้อาวุธไหนนะหรือจัดทีมปาร์ตี้ของเราเนี่ยมีอาวุธซ้ำๆกันมากๆนะฮะมันจะทำให้ของนะครับผมในการ คราฟเนี่ยใช้ซ้ำกันเรื่อยๆนะครับผมอย่างถ้าเกิดสมมติในปาร์ตี้เรามีดาบนะครับผมดาบใหญ่นะดาบใหญ่นะถือดาบสองมืออย่างเงี้ย สักตัวละครประมาณสักสามตัวนะครับผมรับประกันได้เลยว่างานนี้วนกับดาบใหญ่อ้วกเลยครับและพอวนกับดาบใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยพวกสายอื่นนะครับผมอย่างเช่นดาบสองมือไอ้ดาบเนี่ยดาบดาบมือเดียวนะครับผมดาบมือเดียวอย่างนี้นะหรือพวกคาถานะครับผมธนูนะครับผมความจริงมันมีสายหมัดอีกสายหนึ่งด้วยนะ เนี่ยของพวกนี้ก็พวกเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมเพราะเราไปเราจะไปวนกับที่ดาบใหญ่แทนนะ เนี่ยครับเราจะไปวนกับที่ดาบใหญ่มากเกินไปซะจนของชนิดอื่นน่ะ เราไม่ได้ใช้ไงนะครับอย่างผมเนี่ยทีมผมอ่ะไม่มีใครเล่นสายหมัดเลยนะครับเนี่ยพอไม่มีใครเล่นสายหมัดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพวกตัวของฮิโอรินะครับผมหรืออ่านะครับผมโนโซงิเนี่ย ครับผม ไม่ได้ใช้เลยนะครับผมกลายเป็นว่าเนี่ยครับผมอ่ามิโซงินะครับผมมิโซงิเนี่ยกับ ฮิโอริเนี่ยผมไม่ได้ใช้เลยนะครับผมสายหมัดอย่างเงี้ยเนี่ยกลายเป็นว่าของหมัดเนี่ยผมเยอะมากนะครับเนี่ยแหละคือจุดหนึ่งนะครับที่เราต้องเลือกนะถ้าเกิดเราสามารถจัดปาร์ตี้ที่แบ่งอาวุธแยกเป็นสายๆได้จะยิ่งดีมากอย่างของผมตอนนี้ผมเนี่ยก็จะมีนะครับผมดาบมือเดียวนะครับผมดาบมือเดียวนะเป็นสาย attacker นะครับผม ขวานนะครับผมก็เป็นสาย attacker ของผมนะแล้วก็แน่นอนนะครับผมธนูครับอาวุธผมสามอย่างมันจะแตกต่างกันดังนั้นของของผมเนี่ยเวลา craft มันเลยไม่ใช้ชนกันนะดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถจะปั้นตัวละครเนี่ยง่ายทีระดับหนึ่งอ่ะนี่คือประเภทอาวุธไปแล้วนะครับต่อไปนะครับผมก็คือชนิดสายของเรานะใครเป็นสายอ่าพวกของสายแท้งนะครับผมแท้งเนี่ย เขาจะไปวนแถวๆของประเภทฟื้นฟูนะฟื้นฟูเด้งเลือดนะครับแท้งจะเน้นไปทางฟื้นฟูเด้งเลือดเมื่อกี้คืออาวุธด้านบนแล้วนะนี่คืออาวุธนะครับต่อมามาดูถาอ่าพวก accessory นะ accessory นะครับถ้าเราเป็นสายแท้งเนี่ยเขาจะออกประเภทของเด้งเลือดเยอะเนี่ยป้องกันเวทเด้งเลือดพวกนี้นะครับเนี่ย ขายสายแท้งสาย sup เนี่ยครับผมเนี่ยนะเมียโกะเนี่ยกับอ่ายูคาริเนี่ยออกประเภทเดียวกันเลยนะประเภทของเด้งเลือดนะ เห็นไหมครับอันนี้คือสายของเราเลือกนะสาย tank สาย support อย่างเงี้ยของมันจะวนๆกันเห็นไหมเนี่ยอันนี้สาย support ก็จะออกทั้งอาวุธเอยออกทั้งแทงเอยของทั้งสาย heal เอยนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันจะค้ากันไปในขณะเดียวกันสาย damage ล้วนล่ะอ่าอย่างทีมผมแบบมีสาย damage สามตัวอย่างเงี้ยของออกมาเนี่ยเป็นโอ้โหหนักมากครับผมเนี่ยมาเป็นขนนกเนี่ยขนนกด้วยกันนะครับเนี่ยเป็นสายโจมตีนะครับ อ่าเนี่ยครับผมสายโจมตีนะครับโอ้โหเรียกว่างานนี้อยู่กับขนนกทั้งวันนะฮะก็เรียกว่าอันนี้คือประเภทนะครับผมนะชนิด ยิ่งถ้าเกิดเรามีทีมโจมตีเยอะนะตัวทีมเรามีทีมโจมตีเยอะขึ้นมาของมันก็จะออกหนักตามไปด้วยนะ ตรงส่วนนี้นะครับแน่นอนครับผมต่อไปก็อยู่แนวของเราอีกต่างหากนะมาวัดอย่างที่สามก็คือพวกระยะครับผมก็คือของชิ้นกลางชิ้นนี้ส่วนใหญ่จะบ่งบอกถึงประเภทของระยะนะแนวหน้าแนวแนวกลางหรือแนวหลังที่เราอยู่นะครับส่วนใหญ่แนวหน้าที่จะอยู่อยู่เนี่ยก็จะเป็นพวกเกราะหนานะครับผม armor metal armor หนาๆนะครับผมอ่าเห็นไหม heavy metal armor เห็นไหมชุดเกราะหนานะครับส่วนนะครับถ้าเป็นแนวเนี่ยเห็นไหมครับผมแนวหน้า heavy metal armor คือมันจะออกของประเภทซ้ำกันถ้าเกิดยิ่งแนวหน้าเรามีตัวละครกระจุกกันเยอะขึ้นของมันก็จะไปกองรวมกันนะอ่าเห็นไหมครับของมันจะใช้รวมๆกันซ้ำๆกันใช่ไหมอ่าอย่างซูซึนะเนี่ย อ่าเขาอยู่แนวหลังดังนั้นเนี่ยแนวหลังก็จะไม่ได้ใส่ Metal Heavy Armor แล้วเขาจะไปใส่พวกเสื้อคลุมแทนจริงไหมอ่านี่แหละครับนี่คือการที่ถ้าเกิดเราอ่ะจัดทีมออกมาแล้วทีมเราไปกระจุกอย่างใดอย่างหนึ่งนะมันทำให้มีการของใช้ซ้ำกันมากนะครับและพอมีการใช้สองของซ้ำกันมากขึ้นมานะมันก็จะยิ่งเป็นการเปลืองนะครับผมเปลืองของชนิดใดชนิดหนึ่งมากเกินไปนะครับดังนั้นเนี่ยพอเราทราบกันมากแล้วขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถปรับทีมได้นะครับผมจะดีมากอย่างผมเนี่ยก็คือค่อนข้างจะไม่หนักอยู่กองลงกันข้างหน้าพอไปกองลงกันข้างหน้าแล้วก็เน้นสายโจมตีมากเกินไปเนี่ยทำให้ขนนกของผมเนี่ยมันค่อนข้างจะหนักนะครับผม ซึ่งแน่นอนนะคือของมันมีแต่ระดับไปด้วยนะครับผมอย่างขนนกเนี่ยก็จะอัปเกรดมาอีกทีนึงนะครับอ่าเนี่ยถ้าเกิดขนนกปุ๊บเนี่ยเราก็ไปฟาร์มด่านไหนอ่าด่านห้าขีดสิบเอ็ดนะครับผมด่านหกขีดเก้าด่านเจ็ดขีดเจ็ดอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าผมก็จะไปวนอยู่สามด่านนี้เยอะแล้วพอวนไปของสามด่านนี้เยอะขึ้นมานะครับ ของที่เราจะวนวนวนกลับมาเนี่ยเนี่ยกลายเป็นว่าเนี่ยผมไม่ได้ใช้สนับเลยนะผมไม่ได้ใช้สนับเลยสนับผมมีเก้าอันละนะถ้าเกิดผมมีตัวสนับสักหนึ่งตัวนะครับจะเป็นสายไหนก็ได้ขึ้นมาถ้าเกิด มันก็จะยิ่งทำให้ของผมเนี่ยใช้น้อยลงนะ ไม่ใช้น้อยลงหรอกคือมันจะทำให้ของพวกนี้ไปใช้อย่างอื่นได้นะ ใครที่อ่าหรือถ้าเกิดใครเล่นสายที่คนเขาไม่นิยมเล่นกันสายที่คนจะไม่ค่อยนิยมเล่นกันเนี่ยก็จะเป็นพวกสายขวานสายหมัดสายธนูนะเขามีนะครับผมแต่ตัวละครพวกนี้เขาไม่ได้ปั้นเยอะเวลาเราขอของพวกนี้เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปทำเองก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดใครมีกิลแล้วนะครับผมก็สามารถขอของจากกิลได้เพราะว่าคนอื่นเขาไม่ใช้กันนะครับผมแล้วเขาไม่ใช้ขึ้นมาเนี่ยเขาจะโยนให้เราได้ง่ายขึ้น
飛行に私の命を預けた。
อย่างตอนนี้นะครับผมแคนผมเนี่ยตอนนี้ผมขอสายขวานนะเพราะว่าเอริโกผมมาเล่นขวานดังนั้นเนี่ยผมก็แค่ขอขวานได้นะครับเห็นไหม เห็นไหมครับขวานเนี่ยเห็นไหมขอมาปุ๊บเนี่ยให้กันเยอะเลยเพราะว่าไม่ได้เล่นนะครับผมเพราะขวานส่วนใหญ่ไม่ได้เล่นนะทำให้เราการที่เราจะขออาวุธประเภทขวานเนี่ยมันก็ของ่ายขึ้นนะครับนะส่วนของที่อยู่สาย sup นะครับผมอันนี้สาย sup สายแท้งสายแท็กพวกนี้อันนี้อาจจะขอยากเพราะว่าเนี่ยครับผมเนี่ยสิ้นสุดเลยนะขอมันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมหมดเวลาไปเรียบร้อยก็ไม่สามารถที่จะให้ได้เลยนะอย่างสายดาบเนี่ยครับผมเนี่ยพวกเนี้ยคือของพวกนี้มันของเป็นซ้ำๆกันนะครับผมพวกนี้เป็นของจำเป็นของแต่ละสายพวกสายดาบเนี่ยมันค่อนข้างจะให้กันลำบากนะครับอย่างพวกคาถาเออโอเคคาถาเนี่ยตอนนี้บางคนก็อาจจะยังไม่เล่นเวทใช่ไหมก็อาจจะพอให้ได้นะครับ นะ แต่ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะมียุยเป็นทีมเป็นทีมหลักอยู่แล้วในการปั้นขึ้นมานะครับ
天空より舞い降りし
ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีการโดนยุยแดกไปนิดหนึ่งนะครับ
倍速リューゲルの剣技、その華麗なる姿を見せてやる。
นี่คือการจัด ทีมนะครับผมให้ส่งกระผลทบต่อของคราฟเราน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครนะครับผมสามารถที่จะจัดทีมได้นะก็ช่วยได้เยอะนะครับผมในการประหยัดเรื่องการคราฟของนะครับของคราฟเนี่ยก็บางคนอาจจะสงสัยนะว่าเอ๊ะทำไมพี่ผมได้ของมาแล้วทำไมผมคราฟไม่ได้นะครับคือหลักๆการคราฟของเนี่ยมันใช้ของซ้ำๆกันหลายชิ้นนะครับ อย่างขนนกเนี่ยนะครับขนนกเนี่ยการที่เราจะได้ขนนกมาหนึ่งอันนะครับเราต้องไปหาขนนกมานะครับผมห้าชิ้นนะครับเนี่ย เนี่ยคือขนนกเราจะได้เป็นเศษนะครับผมเห็นไหมมันจะเป็นผนึกออกมานะครับมันต้องการหนึ่งขีดห้าดังนั้นเนี่ยต้องการขนนกห้าชิ้นดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องไปฟาร์มหาขนนกห้าชิ้นยิ่งตอนหลังๆเนี่ยของมันจะยิ่งใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้คือห้าชิ้นต่อไปก็จะคูณสิบชิ้นนะครับสิบชิ้นคูณสิบห้าชิ้นคูณยี่สิบชิ้นนะยิ่งแรงสูงๆนะมันก็ยิ่งจะยิ่งใช้มากกันขึ้นนะทำให้ของแรงต่ำๆพวกนี้เราก็เกลื่อนนะครับพอเกลื่อนขึ้นมาปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะให้เพื่อนหรือผู้เล่นเล่นใหม่ได้นะครับแต่ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มเกมดังนั้นเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงการที่จะแจกของระดับนี้ให้กันซึ่งกันและกันนะดังนั้นบางท่านนะครับผมพี่ไปอยู่ในกิลด์ท่านไหนมาเนี่ยแล้วบางครั้งขอมาแล้วเขาไม่ให้มาสักชิ้นเลยนะครับผมก็อย่าน้อยใจนะเพราะว่ามันจำเป็นนะครับผมต้องใช้จริงๆนะโอเคนะครับ หลักๆจริงๆส่วนใหญ่ก็คือจะโดนกันนะไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็คือแน่นอนครับผมทุกทีมเนี่ยเขาจะมีแท้งใช่ไหมแท้งนะครับผมกับ damage อยู่แล้วนะ tank กับ damage นะดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับผมซึ่งขนนกเนี่ยซึ่งเป็นของจมเป็นของสำคัญสำหรับ accessory สาย damage เนี่ยมันเลยไม่ค่อยจะโผล่มาให้เรานะโผล่มาให้ไม่มีใครขอไปก็ไม่ค่อยมีใครให้นะครับผมเพราะว่าเขาก็ใช้เหมือนกันนะครับในขณะเดียวกันนะครับผมพวกแท้งนะครับผมพวกแท้งนะก็จะเป็นพวกของเด้งเลือดพวกนี้ฟื้นฟูพวกนี้อ่าพวกนี้แท้งก็จำเป็นต้องใช้บางคนนี่ปั้นแท้งคือบางคนเนี่ยในทีมแบบมีแท้งสองคนจะได้ซ้ำพอมีแท้งสองคนขึ้นมาของสายแท้งมันก็ยิ่งใช้เยอะตามไปด้วยนะดังนั้นเนี่ยพอของสายแท้งช้ำซ้ำเติมไปเรื่อยๆเนี่ยการที่เรามานั่งเสียเวลาฟาร์มหาของนะครับผมมันก็จะวนๆอยู่ไม่กี่ด่านนะครับทำให้มันจะมีของอย่างใดอย่างหนึ่งโดดออกมาตลอดเลยนะอ่าเนี่ยผมต้องการขึ้นมาเนี่ยเนี่ยอันนี้คือสายน้ำหมวกเนี่ยคือสายพวกจอมเวทเห็นไหมครับสายจอมเวทขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมตอนนี้ผมยังไม่ปั้นจอมเวทมาหมวกผมมีตั้งสิบห้าคือไม่ได้ใช้อะครับนะเห็นไหม ใช่ไหมครับผมคือมันจะเป็นลักษณะนี้แหละเนี่ย ทำให้บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องไปนั่งดูด่านอื่นบ้างอ่าเนี่ยต้มหูสำหรับสายโจมตีเอออย่างเงี้ยก็โอเคนะครับเนี่ยแว่นตาสำหรับสายเวทไม่ได้เล่นนะครับผมก็เด้งไปสิบเก้าเห็นไหมครับผมคือถ้าเกิดสมมติวันใดวันหนึ่งผมได้ตัวจอมเวทดีๆนะ อ่าผมได้อ่าจอมเวทดีๆมาใช้นะครับผมแค่นี้ผมก็สามารถปั้นจอมเวทได้แล้วดังนั้นของมันก็ต้องถึงเวลานะครับดังนั้นเนี่ยเห็นว่าเยอะไม่ได้ใช้นี่ไม่เป็นไรนะครับผมตอนหลังถ้าเกิดเรามีตัวละครที่เราอยากได้ขึ้นมาเราก็ได้ใช้เองนะ โอเคนะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคพื้นฐานนะจะว่าเทคนิคลับก็ไม่ใช่นะครับผมเรียกว่าความรู้ที่ควรจะทราบดีกว่านะเพราะว่ามันจะทำให้เราปั้นทีมได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเสีย energy นะครับผมในการเสีย stamina ในการลงด่านซ้ำๆกันมากเกินไปมันอยู่ที่ว่าการจัดทีมของเรานะครับยิ่งถ้าเกิดเราจัดทีมนะตัวละครไปกระจุกหน้าที่ใดท่านหน้าที่หนึ่งมากเกินไปนะครับผมมันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยแบก ความเหนื่อยนะครับผมในการทำของเนี่ยซ้ำๆกันมากขึ้นและของมันจะไปกองรวมกันที่จุดใดจุดหนึ่งมากเกินไปนะครับโอเควันนี้ก็คงจะมารีวิวเพียงแค่นี้นะครับผมหากชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับ HotspringCat นะครับผมสำหรับเกม Princess Connect Redive ครับสวัสดีทุกท่านครับ
私は子供ではない。が、貴公から見たら、やはり子供に見えてしまうのだろうか。そうでないといいのだが。